เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแกล้งเพื่อนนะครับ มีเพื่อนอยู่สองคน มีเพื่อนอยู่สองคน นี่ครับปีโป้ชื่อปีโป้โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่จะถึงบ้านเพื่อนเลยนะครับบ๊ายบาย เอาละตอนนี้เดินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกรอบนึงนะครับบ๊ายบาย เอาละตอนนี้ก็ถึงบ้านเพื่อนบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นั่นหลังนะครับ โอเค นู่นนะครับ บ้านเพื่อนผม เห็นไหมอ่ะ หันมาหน่อยที่เพื่อน นู่นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผม ไปแกล้งเป็นหมาเห่านะ โอเคนะครับ อ่ะ มากำลังจะเริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม เอามาตรงนี้มาตรงนี้ เอาตรงนี้ เอาเริ่ม ทุกคน ไป เร็วๆแบบไปไปไปโอเคนะครับโอเคนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เพื่อนผมก็ล้มเดี๋ยวผมจะมาดูแผลกันนะครับ ไหนเป็นยังไงบ้าง มาที่แสงดิ เห็นไหมท่านผู้ชม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ให้เพื่อนผมที่โดนที่ล้มนะครับโอเคครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย